เมาเทนวิว เรสเตอรองแอนด์รีสอร์ท สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติ ริมชายเขา กับอาหารรสชาติอร่อย ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลสด หรืออาหารฝรั่งในเมนูต่างๆ แปลกๆ Mountain View Restaurant and Resort ตั้งอยู่ที่อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี หลากหลายเมนูให้คุณได้รสสัมผัส กับทั้งอาหารพื้นบ้าน อาหารทะเลสดๆ กับบรรยากาศสบายๆ ที่มีวิวทิวทัศน์ต่างๆ สวยงาม ห้องอาหารจัดเป็นลักษณะของบ้านเรือนไทย ทรงโบราณ ปลูกสร้างริมชายเขา บริเวณชั้นบน แบ่งห้องอาหารออกเป็น สาม โซน โซนจัดเลี้ยง กว้างขวางสะดวกสบาย เมาเทนวิน เรสเตอรองแอนด์รีสอร์ท เป็นห้องอาหารสาขาสองของชมวิวรีสอร์ท ที่ตั้งอยู่ติดชายทะเลชะอำ พักผ่อนสะดวกสบายริมชายเขา ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ใกล้ชิดติดธรรมชาติ สนุกสนานกับเกมกีฬาพายเรือ ในสระรอบรีสอร์ท ที่ Mountain View Restaurant and Resort อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี